ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เทอญ สาธุ น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจ เป๊ปซี่แฟนต้าสไปร์ น้ำใจที่บริสุทธิ์ ก็ยังสู้น้ำใจไม่ได้เอาละครับ ใส่บาตรทำบุญตักบาตร ลมหนาวเริ่มพัดโชย มาก็วันนี้ก็หนาวเรื่อยๆนะ ยังไม่หายหนาวดีนะครับ นี่ จะมีเหมียวน้อยมานอนคู่กับพ่อ อ้าวสร้างบารมีกันไปเจอชาติหน้าฉันได้อาจจะเป็นคนก็ได้ นะครับอ้าวนี่วันนี้ชมพระ ของพรสงฆ์ มีหลายรูปแบบจัดให้ชมกัน นะครับ พระสวยงาม หนาวแล้วพูดอะไรไม่ออก ค้าขายก็ นิดๆหน่อยๆนะขายก็ยังไม่ดี เท่าที่ควรนะครับ โอ้โหวันนี้ อากาศเย็นจับจิตจับใจ ผม น่าสงสารคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะ จังหวัดเลยเนี่ยแม่เจ้าประคุณเลย ว่าหนาว-3 องศาเมื่อวานดูทีวี จังหวัด ชัยภูมิ เลยเนี่ยเลย-0 องศานะ ที่นั่น-3 องศา ชัยภูมินะ แล้วก็จังหวัดดอยอินทนนท์นะเชียงใหม่นู่นนะ โอ้โหว่าลบ หลายองศา ครับก็เนี่ยแหละครับความหนาว เพราะว่าแมงอะไรกระนิ้งกระนิ้งอะไรเขาเรียกแมงกระนิ้งเรียกไม่ถูกนะ แมงกีนิ้งเนี่ยมันจับบนหลังคารถจะแหมเป็นหิมะเลยนะ อย่าให้เกิดหิมะนะเกิดหิมะมาเมื่อไหร่แหมตัวใครตัวมันเสียจะบอกให้ นะครับ ชมเนื้อกลางใสสักองค์หนึ่งวันนี้มีพระแปลกๆเนื้อเป็นหินอ่อนเลยกลางใสเนี่ยนะ กระทบเสียงนี่ดังกิ๊กเลย นะ ฟังดูนะครับ ขอบคุณนะอาจารย์อ้นนะน้องน้าอ้นนะ น้าอ้นบอกเก็บกังไสไว้ให้ฉันบ้างนะโยมเก็บไว้ได้ครับได้ครับองค์นี้นะกังไสดูนะน้าอ้นนะ เนื้อแข็งเป็นหินนะ วัดประยูรวงศ์ นะ วัดเจ้าคณะจังหวัดด้วยขออภัยนะ แสดงว่าชอบจัดให้ไม่มีปัญหา นะ คุณหมอมาจากนู่นเนี่ยโน่น โรงพยาบาลมาเยี่ยม นะบูชาพระไปหลายองค์อยู่ ขอบพระคุณท่านมากนะ คุณหมอตุ๊กตา เนี่ยของหลวงนะครับ นำสามีควงสามีผู้หญิงก็ชอบพระ บอกชอบพระของพี่สงฆ์ ดูรายการไม่เบื่อเพราะนั้น เนี่ยแต่ละองค์ในเก่าธรรมชาติเนี่ยนะ เนี่ยเราก็ยังว่าเลย เราก็ แบ่งปันนะ เป็นผู้หญิงก็ยังชอบพระเอาดูเนื้อเนี่ย เนื้อปูนเพชร ชุดที่สองนะ เรียกปูนเพชรแบบชุดที่สอง นะครับ หนึกนุ่ม มีคาถาว่าเนื้อหนึกนุ่มก็มีหนึกนุ่ม ใช้ไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ดีกว่าขาวเลยเนี่ย นกมาแล้ว มาสิมาทักทาย องค์นี้ขาว เนี่ยประมูลกันหลายตังค์อยู่นะวันนั้นมีใครมาซื้อผม เห็นก็เปิดประมูลข้างนอกรอบซื้อกันไปหลายหมื่น นะซื้อกันไปหลาย5 ล้าน6 ล้านนู่น ขาวนะ อ้าวดู จักรพรรดิ พิมพ์นะ ดูได้นะครับพระพรสงฆ์ เนี่ยปูนหรือว่าผงโรยพิมพ์หรือว่าอะไรเงี้ยนะ หรือปูนเนี่ยทะลุเพดานขึ้นมาเนี่ย จะเป็นแบบนี้พระเรา 2404 ถึง 2417 ระยะการสร้างก็ไม่ธรรมดานะครับ ลองเลือกชมดูนะครับ ให้ผมได้แบ่งปันให้ทุกคนเลย เพราะเป็นคนใจดี มีน้ำจิตมีน้ำใจเนี่ยว่าไปนะ บอกกันนะของผมเนี่ยนะ ต้องถูกโฉลกกันด้วยนะ ถ้าไม่ถูกโฉลกกันเนี่ยไม่ได้หรอกนะ บอกให้ต้องถูกโฉลกกัน ถึงจะได้แขวนได้บูชา พระไม่ต้องกลัวขลังนะ ถ้าไม่ถูกโฉลกไม่ขลังนะบอกให้ก่อน บางคนก็ไปเอาที่นู่นที่แฝงกันไปเถอะครับแล้วแต่ชอบนะ สมเด็จพุทธจารย์โตเป็นผู้นำฤกษ์นำชัยกดพิมพ์ ครับ บอกให้รู้กันนะ จะได้ นะครับ ช้าไปแล้วนะ พิมพ์จะเป็นพิมพ์ของ ช่าง10 หมู่ทั้งนั้นหลวงสิกิตหลวงสิการโยธารักษ์หรือวิจิตรนรมนหลวงวิจารณ์จรนัยอะไรพวกนี้เป็นพิมพ์นิยมเลยนะ ของในยุคของ ช่าง10 หมู่เขาแกะพิมพ์ นะครับ สวยงามทุกองค์ทุกองค์นะ2404 ถึง 2415นะ ใครชอบพระชุดนี้ รับประกันความแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะบอกก่อนนะ ไม่มีคำว่าเก๊บอกก่อน แท้ทุกองค์ ผมมันถ่ายตังไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก็จะตรุษจีนแล้วนะ หาของดีๆติดเนื้อติดตัว ให้เป็นของฝันได้ พี่เนหายไปเลยนะพี่เสน่ห์นะ มันพี่เขาว่าแหละบูชาไปเยอะแล้ว พี่สำนึกก็เนี่ย ไม่เป็นไรแล้วครับขอบพระคุณท่านมาก มีโอกาสทักทายก็ทักทายกันได้นะ ผมยินดีนะมอบให้ไว้ทุกองค์เลยใครชอบได้หมด สดชื่น ไปแล้วแต่ละองค์ นี่ เนื้อหนึกนุ่มมาแล้วนี่ หนึกนุ่ม สวยงาม แบ่งปัน ขันต่อ ให้ทุกคนเนี่ยที่ ชอบพระในยุคของเรานะครับ เขียวไปขี้ทูบ นกมันบ่นอะไรของมันไม่รู้จิ๊จ๊ะจิ๊จ๊ะจะบดจะไล่เราให้ออก เอากล้วยวางไว้มาแล้วมาบ่น อีกกล้วย มารอก่อนเถอะเว้ยกูจะถ่ายทำพระหากระตังหน่อยเว้ย วันนี้ต้องจ่ายค่า อาหารสุนัขจรจัดเอาจ่ายไป นะครับ หลายเนี่ยวันนี้จ่ายหลาย องค์นี้สวยนะนี่เอาดูพิมพ์นะองค์นี้นะ ราคาไม่แพงนะ นี่ดู 086018383726นะ เอานี่องค์นี้ก็สวยที่นี่เนื้อแก่งหนึกนุ่ม ก็เรียกว่าพิมพ์เกตบัวตูมเอาเรียกกันง่ายๆจัดไปนะครับให้ชมกัน ตาม ท้องเรื่องนะ ของคน ชอบพระ <laughs> เอานะฮะ นี่อีกองค์นึงก็สวยดีเนี่ยเกศบัวตูมกันนะเนี่ยดูดี งามดีนะ ใกล้เคียงกันนะ หกล่องหกฟู นะได้ตังก็นี่แหละเดี๋ยวตุ๊จีนมาถวาย วัดบางหลวงหัวป่าร้างซะหน่อยข้างอยู่คลองเปรมนะหน้าวัดพลอย กำลังสร้างสมเด็จโตใหญ่ที่สุดในโลก นะ แล้วก็สร้างหอกรองหอระฆังสร้างกุฏิสงฆ์ สร้างพระอุโบสถเอ้านะไปทำบุญกันนะอยู่ใกล้ๆแค่นี้นะ สาธุเลยเอา ผมก็เนี่ยได้ตังก็จะไปรวมตังใครเช่าพระบูชาพระ เนี่ย ก็จะไปต่อยอดเขาต้องหน่อยมีน้อยเราไม่ตอนนี้หาเงินยากของขายไม่ค่อยดี ของขายดีก็ไอ้นี่แหละ ก็ไปทำบุญกับเขาทำทั้งปีแหละนะ กฐินมั่ง ว่างๆแวะขี่รถผ่านไปก็ไป ต่อยอดเขา เพราะเราเป็นคนใจบุญเนี่ยนะ คนใจบุญสุนทานเขาบอกพี่พระสงฆ์แฝนพระอะไรเขาทักมา เอาก็ลองดูเดี๋ยวพระอะไรเนี่ยเอาดูทีนี้ แขวนพระเนี่ย แขวนอยู่ทุกวันเนี่ยใช้อยู่เนี่ย ข้างหลังเป็นยังไงเดี๋ยวดูดิ เนี่ยมีพี่น้องสิงคโปร์ซื้อไปวันนั้น ให้ผมมาหลายตังค์นะ เนี่ยองค์นี้นะ แขวนอยู่เนี่ยแหละนะเนื้อแก่งยุคต้นนะ ใครเอาก็ได้องค์นี้ เนี่ยแขวนเนี่ยดูซะก่อนนะแข็งเป็นหินเลยนะ หินอ่อนดีๆเนี่ยก็ถามผมนะผมเลยแขวนพี่พระสงฆ์แขวนพระอะไรจะตอบว่าไม่ถูกเนี่ยถ่ายรูปให้ดูเลยนะ พี่อ้นนะพี่เอ้ยไปหลวงตาอ้นนะนี่หลวงตาอ้นเมื่อกี้นะ ไอ้นู่นพี่น้อยอยู่นู่นนะ อ่างทองแถมมันแขวนพระอะไรพี่น้อย ก็ที่แขวนไปเมื่อกี้เนี่ยองค์เมื่อกี้เนี่ย พี่น้องชาวสิงคโปร์ซื้อไปแหม ตามมาอีกเจ้าอีกมีเท่าไหร่เอาหมดเลยแบบเมื่อกี้ บอกมีองค์เดียว ไว้ให้พวกให้ฝูงบางทีมันเอาไปหมดเดี๋ยวก็ไม่ได้ พระไปอยู่มันหมดมันแต่งราคาได้ อยู่กับเรานี่เราก็ เนี่ยเราก็เก็บไว้หลายองค์อยู่แต่ก็ว่า พี่พรสงฆ์แฝนพระอะไรก็ได้นะให้ดูอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะว่าแหมไม่ให้ไปแบ่งปัน เนี่ยไม่หวงใครหรอก แต่ราคาดีๆสินไหมดีๆนะ ไม่ใช่ราคาเรียกว่าสินไหมดีๆ จะได้มีเงินไปต่อยอด สมเด็จโตเขากำลังทำศาลอยู่ ทำฐานอยู่ กว้าง17 เมตรสูง25 เมตรเอาคิดเอาแล้วกันตึกกี่ชั้นวะเนี่ย โบสถ์ด้วยหอกลองด้วยหอระฆังโบสถ์เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วนะถ้ามีคนมาลงทุน เนี่ยแหละครับพรสงฆ์ก็เนี่ยนะ พี่พรสงฆ์แขวนพระอะไรว่างั้นนะ ก็แขวนเนี่ยละเว้ย ชอบใจก็มาดูไอ้องค์เมื่อกี้เนี่ยอยู่ในกรอบเลย แขวนทุกวันนะไม่หวงใคร ถูกใจก็เอาไป แต่ราคาก็ต้องสินไหมสินไหมจะว่าราคาเลย <laughs> แต่บอกสินไหมนี่พี่เนยิ้มเลย อากาศหนาวนะพี่เนนะหนาวไหม นครราชสีมา หนาวนะ สินไหมที่ดีก็ยิ้มเลยพี่เนบอกแหม จะเรียกบอกราคาเนี่ยเกรงใจพวกฝูง สินไหมดีๆพี่เนก็ทำบุญเยอะหลายเป็นแสนแล้วหลายแสนกับพรสงฆ์พี่นึกก็เหมือนกัน นะชอบใจซื้อหมดอะ บอกพรสงฆ์เลี้ยงหมา ที่เห็นว่าจะมาเอาอีกสงสัยจะยังไม่ถึงเวลาแล้วมั้งยังไง เห็นบอกจะเอาอีกสัก50 องค์พี่เสน่ห์เขาว่าขออนุญาตออกชื่อนะพี่นะ จะไปแจกสมาคมบุญโอ้โหนี่คนนี้ไม่ธรรมดานะ พี่เนคนนี้ไม่ธรรมดา นะระดับราชการระดับเกษียณอายุนี่ระดับ วิกแมทเลยก็แล้วกันนะระดับเบ้งเลยก็แล้วกันนะเคยเข้าเฝ้าพระเทพด้วยนะท่านนะไม่ธรรมดาเขา ราชการการเกษตรใหญ่โต ว่ากันไปนะเราก็ เขาบอก เอาไว้ว่าเขาว่า จัดให้เขาสักหน่อย เอามาแล้วจะจัดชุดนี้ให้เนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย สัก50 องค์ไหมล่ะเนี่ย เอาเก่าอย่างเงี้ย ได้อยู่นะ ขออภัยนะ ใช้เมื่อไหร่ก็โทรมาจะให้ ทำไปให้เมื่อไหร่ก็โทรมาก็แล้วกัน ขอบคุณท่านมาก นะพระผมหมดแล้วนะใกล้หมดแล้วนะ เดี๋ยวไปให้หลวงตาพิเศษสัก30 องค์พอ33 องค์ แล้วพิเศษสวยๆอีก2 องค์ ให้เยอะไปไม่ได้เดี๋ยวพระไปอยู่ที่เดียวต้องเลยไปกระจายไปหลายที่ <laughs> ลุงตาอ้นก็ลุงน้าอ้นก็ หลายองค์นะนี่นะลุงน้าอ้นเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แหมอยากจะได้ทั้งหมดบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบ่งปันแบ่งปัน หลายที่เมื่อวานหมอคุณหมอมานู่น โรงพยาบาลก็ไปแล้วหลายองค์อยู่ นะแบ่งปันทุกที่แหละนะครับเอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำปรากฏจะไม่จนประใคร อย่าลืมอย่าลืมนะอย่าลืมสำคัญเลยนะ พระอรหันต์พระในบ้าน พระคุณพ่อโอ้โหนี่เก่าจังพระคุณแม่ นะอย่าลืมผู้มีกระคุณนะพี่มีน้ำใจไมตรี ที่ดูต่อกันนะอย่าลืมทำบุญตักบาตรบำรุงพระศาสนา พระศาสนาจะอยู่ได้ก็เพราะพวกเราทุกคนนะ ช่วยกันบำรุงพระศาสนา พระสงฆ์นี่แหละนะเป็นผู้ที่ต่อยอดพระศาสนาพุทธเรา นะพระพุทธเจ้าเนี่ย 2,000 5,000 ปีท่านก็ไปแล้วแต่ก็จะมีพระใหม่ลงมา พระศรีอานนี่แหละเนาะ จะมาสืบต่อใครถือศีลห้าไว้ก็จะเกิดทันพระศรีอาน นะเป็นหมื่นปีมั่งพระศรีอานเนี่ยหลายปีเนี่ยนะ เท็จจริงไม่รู้แต่ผมเชื่อนะ ผมเชื่อในหลักของพระศาสนาแต่ว่าเราก็มีความสุขความเจริญ เชื่อในการถือศีลห้าเชื่อในการให้ทานทำบุญ เชื่อในการบำรุงพระศาสนา นะ แต่ ตื่นขึ้นมาเนี่ยเราคิดดี คิดอะไรดีมันก็จะดีไปหมดดีกับตัวเราแต่คิดร้ายมันก็จะร้ายไปหมดกับตัวเราเนี่ย พระพุทธองค์ว่าไว้นะ อย่าลืมพระอรหันต์นะโยมใส่บาตรทำบุญมาให้ฉันเยอะเลยเนี่ย พระอรหันต์ในบ้านเอาไข่วะพระอรหันต์ ก็โยมพ่อโยมแม่โอ้โหแต่นั้นเองนะ เจริญเจริญรุ่งเรืองเลยนะ โชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณอาจารย์เช เมื่อวานก็โทรมาอาจารย์ ส่งไว้พระเองกำลังดังเลยเนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะ มีอยู่ในการหนึ่งในทาง YouTube อ่ะเขากำลังหาประกวดกันเอาพระเองส่งประกวดว่าเฮ้ยองค์ละหลายหลายตังค์เว้ยเป็นล้านล้านก็มีอาจารย์เชว่างั้นนะขอบคุณมากอาจารย์ใหญ่ใจดี ผู้ที่สอนให้ดูพระ ขอบพระคุณครับวันนี้จะมาถึงแล้วอาจารย์ ครับมีความสุขวันที่จะโด่งดังใกล้จะมาถึงแล้วเดี๋ยวพระ เปี้ยงมาอะไรเราก็ดังมานั้นแหละ เราก็จะขึ้นราคาแล้วจากองค์ละ 3,000 2,000 1,500 ก็จะองค์ละเป็นหมื่น 20,000 30,000เป็นแสนเป็นล้าน จะขึ้นไม่ได้แล้ว FC เราเท่าไหร่ก็เท่านั้น โชคดีสวัสดีครับรวยๆนะครับ